สวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของ ยอดแชร์ TikTok นะผมทำยังไงก็มาดูกันได้เลยนะผมอันดับแรกนะผมเป็นเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะที่ผมแปะไว้ให้เพื่อนได้เลยนะผมเพื่อนจะเข้าสู่เว็บไซต์ SPESMM ได้เลยนะหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel จะเป็น QR code ด้านล่างเพื่อนสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะ หลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะผมเพื่อนมากดสมัครใช้งานปุ่มสีเขียวตรงนี้กันก่อนได้เลยนะ คลิกเข้ามากรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวอย่างนี้แล้วกดสมัครใช้งานได้เลยนะผมหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยเพื่อนมาลงชื่อใช้กันได้เลยนะหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อใช้ผ่าน Google ปุ่มสีเขียวด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะผมเอากดลงชื่อใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อนจะอยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลยนะผมตรงกลางหน้าจอเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยนะผมเลือกในส่วนของ TikTok ได้เลยเลื่อนลงมาเจอหมวดหมู่ตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยนะผมเพื่อนเลือกหาในส่วนของ TikTok Share ตรงนี้ได้เลยนะครับผมบริการเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจได้เลยนะผม ในส่วนของคำอธิบายอย่าลืมอ่านกันด้วยนะอ่านเสร็จเรียบร้อยเพื่อนมาในส่วนของลิงก์ได้เลยนะผมไป Copy ลิงก์TikTok ที่เพื่อนๆอยากจะเพิ่มยอดแชร์ได้เลยนะผมก็เป็นคลิปวิดีโอนี้นะผมตอนนี้ยอดแชร์อยู่ที่10แชร์นะครับเอา Copy ลิงก์ด้านบนนี้ไปนะครับ ก็กดวางลิงก์ได้เลยนะผมใส่จำนวนที่ต้องการนะผมเพิ่มไปสัก100แชร์เลยแล้วกันนะครับแล้วกดส่งได้เลย ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะตอนนี้ยอดแชร์ของเราเราจะเพิ่มเข้ามาก็รอสักพักหนึ่งนะครับในระหว่างที่รอเดี๋ยวต้องขอแนะนำเมนูต่างในเว็บไซต์เพื่อนเลยละกันนะในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะก็จะบอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมตรงนี้ก็จะบอกวันที่นะเลขรหัสออเดอร์ก็อยู่ตรงนี้เลยนะรายละเอียดต่างๆจะบอกอยู่ตรงนี้เลยนะด้านขวาตรงนี้ก็เป็นสถานะรอดำเนินการนะถ้าเสร็จเรียบร้อยจะขึ้นสีเขียวว่าเสร็จเรียบร้อยเพื่อนเลยนะ ในส่วนของเมนูบริการนะก็จะบอกบริการต่างๆที่เว็บไซต์เขาแนะนำให้ครับเรานะผมเพื่อนสนใจบริการไหนสามารถสั่งซื้อบริการนั้นที่เมนูด้านขวาตรงนี้ได้เลยนะอันในส่วนของเมนูเติมเงินนะผมจะมี2ช่องทางการเติมเพื่อนๆเลยทีเดียวนะผมไม่ว่าจะเป็นสแกน QR code หรือว่า True Money Wallet นะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเป็นสแกน QR code แล้วกันนะใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมนะผมกดจ่ายได้เลยนะขึ้น QR code อย่างนี้เข้าแอปธนาคารที่มือถือสแกนจ่ายได้เลยนะผมสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยยอดเงินของเพื่อนนะจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะเพื่อนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์ให้กับคนอื่นๆได้เลยนะจะได้ค่าคอมมิชชั่นผมถึง 5% กันเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษอย่างหนึ่งครับเราเลยนะครับผม ในส่วนของเมนูรับของขวัญนะเพื่อนๆสามารถมารับในส่วนของยอดวิว TikTok ฟรีๆได้ที่เมนูนี้ได้เลยนะผมก็วางลิงก์แล้วใส่จำนวนที่ต้องการนะแล้วกดรับของขวัญได้เลยนะผมจะได้ในส่วนของยอดวิวที่ TikTok ฟรีๆเลยนะครับ ในส่วนของเมนูตัวช่วยเหลือนะผมหากเพื่อนมีปัญหาอะไรต่างๆนะผมมาที่เมนูนี้ได้เลยนะผมก็สามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้กรอกรายละเอียดต่างๆไปนะหรือจะว่าแนบไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะกดส่งตั๋วไปได้เลย หรือว่าเพื่อนจะ add ไลน์ตรงนี้ก็ได้ปุ่มไอคอนไลน์เนี่ยคลิกเข้าไปเป็น QR code เพื่อนสแกน add ไลน์ได้เลยนะผมแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อน24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้นะผมคิดว่าในส่วนของยอด TikTok ที่ผมเพิ่มแชร์ไปน่าจะเพิ่มมาแล้วขอไปเช็คดูก่อนนะตอนนี้ยอดแชร์อยู่ที่ 10 แชร์นะเดี๋ยวลองกด refresh ดูเลยนะ เรียบร้อยนะผมจากเมื่อกี้ 10 แชร์นะผมเพิ่มเป็น 122 แชร์กันเลยทีเดียวนะผมก็แป๊บเดียวเองเท่านั้นนะผมว่าไม่นานมากเลยนะผมยอดแชร์ของเราก็เพิ่มขึ้นมาแล้วนะผมสุดยอดจริงๆนะผมเว็บไซต์ SPESMM นะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มยอดแชร์เพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามอะไรต่างๆให้เพื่อนๆนะผมไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook YouTube TikTok Instagram หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะผมก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะหากเพื่อนสนใจใช้บริการเว็บไซต์สามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอเพื่อมาใช้งานกันได้เลยนะผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ